บรรยากาศในงานศพของคุณแม่บัวทองคอยคำนะคะ แม่ของ เขาเองนะคะ ท่านได้เสียไปวันที่ 15 เมษายน ตอน เกือบบ่าย 2นะคะ แล้วก็ได้จัดทำดอกไม้ สวยๆให้คุณแม่เป็นครั้งสุดท้าย นะคะ โอเคค่ะ สวยงาม คุณแม่ชอบสีสันที่สวยงามนะคะ จัดให้ท่านครั้งสุดท้าย นะมีเกิดก็ต้องมีเจ็บ มีแก่ก็ต้องมีตายค่ะ เป็นเรื่องของธรรมดา คนอยู่ไป คนอยู่ก็ต้องทำหน้าที่ต่อไปนะคะ นี่ก็บริเวณงานของเรา แล้วก็พระสวดค่ะ
สังฆหิตังอสังฆหิเตนะสังฆหิตังสัมปโยโควิปโยโคสัมปโยเตนะเวปยังอปัญญติโยคันธโมตัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สระตาสุติ ภาวันตุเตนะพุทธกัมเมนะอิมินาอุทิเสนะจติปังสุรังเมเทวตันุปาทานาเจตนังเกสันตาเนหินาธัมมายาวานิปานาโตมะมังนัสสันตุสัพพทาเยวายาจัจโตภเวภเวอุชุติตังสติปัญญาสันเลโภวิยามินามาราระปันตุโลกาสังกตุจาวิริเยสุเมพุทธาธิปาวารุณาโทธัมโมนาโทวารุตตโมนาโทปัจเจกพุทโธจะสังโฆนาโทตโรมะมังเตสุตมานุภาเวนะมาโลกาสังลปันตุมา